แกะลิปออยล์ซอก คือเมื่อกี้ทักปุ๊บได้ปั๊บรถส่งของมา ลักรองเท้าอยู่ดีๆ จำได้ว่าคือรถส่งของ
ซักรองเท้าก่อนเร็ว
โอ้ยแกะทางไหนนี่แกะทางนี้ คือชอบมากลิปออยล์นี่ลิปออยล์สีดำ ไปทุกคน
เท้านะ
มันน่าจะอยู่ทางนี้นะ นี่ไงทุกคนพวงกุญแจ ไม่ได้ secret ชัวร์ secret ไม่แตกตัง
เอาทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
มันไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเห็นแล้ว สีที่อยากได้คือสีฟ้า เห็นแล้ว อุ้ยได้สีฟ้าจริงๆ ได้สีฟ้าจริงๆ
ได้ secret ไหมลูก
แม่ ไม่ได้ secret อันนี้คือ
เอาไม่ได้สีดำใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อไม่ได้สีดำ
นี่ secret คือน้องเอ๋ย
อาทาให้พี่เขาดู
อุ้ยเราจะอุ้ย no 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 มีตังมีตังครับ โอ้โอ้ no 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 เกือบไม่ได้ ขอลอง ชุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิปออยโซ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 ไอ้หลุด คือครั้งแรกในชีวิตที่จุ่ม อ่าทุกคน รูมันใหญ่เกินไป และทีนี้มือเราก็ลื่นไปหน่อย
เอเนชั่น เอเนชั่น
ได้แล้ว เฮ้ย พยายาม ใส่ได้แหละ เฮ้ย ชึบโอ้ยไม่ได้ทุกคน ยากจังเลย แต่เราก็จะพยายามใส่อีกเพราะว่าแกะได้ก็ต้องใส่ได้ ตึ๊บ โอ้ย ได้แล้วนี่ทุกคน อุ้ยเย่ โทรศัพท์ จึ้งมากๆมีกากเพชรไม่มี
จัดขนมเลยนะคนละ
โอเคทุกคน บ๊ายบาย จบการรีวิวคลิปแล้ว บ๊ายบาย